สวัสดีครับ
ครับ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 
วันนี้เราจะมาเล่นกันอีกแล้ว
ครับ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 
ตามมาเลยครับอันนี้คือกี่คน
เล่นแบบอะไรเลย
เอ่ย
ไม่รู้
สี่คนนี่ไง
เรามันไม่น่ากลัว
มันคืออะไรอะเราไม่เคยเล่นอะ
อันนี้เป็นอีกแมปเหรอ
เอาเอาคนเยอะๆมามันจะได้แก้ตัว
<coughs> มาดิมานี่มา
เอ้ยเราอยาก
ตัวเองมันไหลแรงไปจัง
เอ้ยไม่
มันไหลแรงไปจัง
ตรงไหนอะ
ตามมาตามมาตามมา
สรุปคือต้องไปตรงไหน
ไม่รู้
อันปัน
เห็ นคนเข้ามาทางเนี้ย
อันปัน
อ๋อ
อันนี้เหรอ นี่คืออะไร
เฮ้ยมีหกคน เอ้ยมีสี่คนเนี่ย
หุ่นหรือเปล่า
เขา
มันคือหุ่นหรือว่าคนจริงๆอ่ะ
เอาไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหม
เข้าได้ป่าวะ เออไปเถอะเอ้ยไม่ทันแล้วว่ะไม่ได้ไม่ได้ พิมพ์ออกมา
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างใน
พิมพ์ออกมาเร็วๆ
ออกมาแล้ว
อยู่ไหนวะพิมพ์มานี่มานี่ตามมา
เราออกเราออก
ตรงไหนได้วะ
เอาที่มันมีคนอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะตรงนี้เข้าเลย เฮ้ย
เอา
หรือจะเอาตรงนี้ ready เนี่ย ready มันพร้อมแหละไป
เออ อืม
เฮ้ยกูเล่นไม่เป็นแล้วเขาบอกว่ามันน่ากลัวมากแบบเนี้ยคนที่เคยเล่นนะพี่เขาบอกว่าน่ากลัวสุด
มัน
ๆเฮ้ยลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่ เฮ้ย
อย่าลืมลดเสียงเกมนะ
ลดอยู่แล้วลดทุกครั้งอยู่แล้ว
แล้วก็ลดเสียงเบาๆด้วย
เอ้ยมาแล้ว
คนอาจจะได้ยินเสียงกรี๊ด
คืออะไรเอ้ยใครมาบังวะ
ตูดใครอ่ะ
ตูดไข่ไม่รู้
อุ้ยมันอะอุ้ยแค่ปอกเกมกูก็กลัวเลยว่า
เล่นเล่นไปก็ไม่มีอะไรหรอก
เออจริง
ไม่เป็นไรเล่นนานนะ
โอ้ย
Fluke จะเล่นไหวเหรอเขาบอกว่าถ้าใครอ่อน ถ้าให้ออกรีบแน่ใจเราน่ากลัวนะ
โอ้มันไม่น่ากลัวหรอกนะอันปันแค่นี้
เราก็เล่นให้มันตลกสิ
อ่ะไม่กระโตโอ้โลโล
แล้วทำไมเราเข้าแมพช้าจังเลย
เรา จะไม่กรีดแน่นอน
อืม
ใครเข้าแมพช้าใครแมพเข้า
คือเราจะต้อง
นี่เรากลัวไอ้ที่พวกนี้
อ๋อ เราจะต้องมาหาของให้ครบใช่ปะให้ครบ30,000 บาทเหรอ อุ้ยปิดไฟได้ด้วย
บ้านตุอะไรอ่ะ
เฮ้ยเธอมันจะมาเก็บของได้ด้วย
แต่ถ้าน่ะ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอแต่ถ้าน่ากลัวมากๆเราอาจจะกรี๊ดนะ
เออกรีดกรีดไปเถอะกูคลิปมันจะได้มีสีสัน
แต่ กลัวไง มีข้อมูลว่าฉันขี้กลัว
<coughs> มันไม่น่ากลัวขนาดหรอกมึงกรีดมันแป๊ดโอ้โหกูปิดหูเลยอะ แป๊บนึงแป๊บนึงมันกำลังโหลดอยู่
ร้องไห้โอ้ my god
มาแล้ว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 เอา
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยทุกคนอยู่ไหน
อุ้ยเธอได้สร้อยอ่ะ
อุ้ยเธอเน็ตมันกระตุกกับไปเปลี่ยนแมพน่า
เออ เรา
อุ้ย
กลัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลยน่ากลัวเลยล่ะ
ไม่น่ากลัวหรอกอันปาน
และอันนี้คือหุ่นอะไรหุ่นกระบอกเหรอ
เออ
แล้วประเด็นคือเราอยู่ห้องคนเดียว
อะไรห้องคนเดียวอะไรมึงอยู่กับกูเนี่ย
ไหนอยู่ไหนล่ะ
กูอยู่ห้องคนเดียวไม่ใช่ห้องกูอะ
เฮ้ยมันปล้นได้เนี่ย
เอ้ยเธอเราสามารถเก็บ
เฮ้ย
สร้อยตรงนี้ได้ปะ
เอ้ยใครมา
อ่ะ เธอมันหันมา
ใคร
มันหาเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยไอ้หุ่นเนี่ย
มันขี้โม้ไอ้หุ่นนั่นไหน ฮะ
ฟุก เห็นไหม
ไม่ไหว
ที่มันหันหัวมันอ่ะ
ฮันแน่ ฮันแน่
จะเอจะเอ
ต้องตามีตาหรือมีใจเอ่ย
อุ้ยไฟ
เราก็เล่นให้มันตลกสิจะเล่นให้มันน่ากลัวทำไมเอ่ย
ฉี่
เนี่ยตอนนี้เราไปเปลี่ยนเกมแล้วมันน่ากลัวคุณจบ จบ ครับโอเคเรามีแมวช่วยฮิวใจไม่น่ากลัว ให้น่ากลัวได้
ระวังกูกรีดนะกูกรีดเสียงดัง
ทุกคนอยู่ไหนอะ
เดินอยู่เนี่ย ทำไมเปิดประตูห้องไหนไม่ได้เลยอะ
เราต้อง
เฮ้ยทุกคนเปิดดิฮะเปิดห้องนี้ได้
แป๊บนะเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้อง อะไร
ทำไมหน้าจอกูหมุน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยฟุกหยุด หยุดเราเข้าไปในห้องไม่ได้
โอ๊ย
หยุดไม่ได้
อุ้ย
พี่กูบังคับตัวเองไม่ได้อุ้ยได้แล้ว
อุ้ยมีเปียโนด้วย
แม่ง
อย่าหันหลังไปให้พวกเขาคือใคร
ไอพวกเกย์นี่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ย อ้าว
อ่อนกากว่ะ
อุ้ยกระจอกว่ะเฮ้ย
ไอพวกหุ่นกระบอกมา
ไอกระจอกไอคุณกระบอกนี้จะตัดแขนเย่ไปส่วนเลย
เฮ้ยเธอห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ตัดแขนเนี่ยสิ
ห้องดนตรีมั้ง
ห้องครัว
เฮ้ยมันอ่านได้ด้วย
เอ้ยไม่ใช่
อะไรอะ Don't
มาเร็ว
turn your back on jam
ก็แบบที
ปึ๊บมันก็ปึ๊บ่
เราบอกว่าห้ามหันหลังกลับไปไงมาเร็วเธอมาเร็วไปหยิบกุญแจกันดีกว่า
มันนักโอ้ยนี่ไงเป็นกระจกอย่างนี้แล้วว่ามันต้องมีตัวอะไรบางอย่างมาแน่นอน มันอยู่ข้างหลังใช่มันอยู่ข้างหลัง ฮันแน่ ฮันแน่
อุ้ย นี่
เฮ้ย
โอ้ ไม่นะ
ไหน
มาเร็วทุกคนมาเร็ว
ไฟมันดับมา
ดับอะไรมึงกลัวอะไรเนี่ย
เออเมื่อกี้ไฟมันดับ
มึงดูเพื่อนดิกล้าหาญ
อันนี้เปิดได้ปะ
ไม่เข้าใจ
จะตาย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ฮันแน่หันหลังเอาหันหลังอ่ะฮันแน่
เอาของมาไปขายให้หมด
เฮ้ยมาหามึงอะ
เอาของไปขายให้หมดเร็ว
ไม่ไหนกันน่ะ
<coughs> กูอยู่ข้าง
กำลังอยู่ในห้องครัวไง
หลังมึงเนี่ยมึงระแวงอะไรเนี่ย มึงปล้นหมดเลยอะ
ไม่เข้าใจ
เฮ้ยทำไมมันไม่มีในห้องครัวก็ควรจะมีไวน์มีอะไรหน่อยปะ
มีอะไรกินหน่อยดิโอ้โห
มีเอาไวน์แบบราคาแพงๆเอาไว้ขายอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยมันเปิดได้ปะ
เฮ้ยข้าวต้มอะไรเนี่ย
มันเปิด
ข้าวต้มไอเนี้ยข้าวต้มแอปเปิ้ล
ไหนเอ่ยโอ้โหเน่าแล้วมั้งไอ้เหี้ยบ้านไฟไหม้ไม่ไฟไหม้ก็บุญละ
เป็นเนา เฮ้ยมานี่ทุกคนมานี่เขาคือใคร
เฮ้ย เท่ว่ะ ฮันแน่
โคตรเท่อะ เฮ้ย
เฮ้ยเรามีไฟฉายด้วยเหรอ
ทำอะไรพี่
ห้องเดิม
เออว่ะ มันปล้นได้
เออมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมันมีเนี่ยมันมีปล้น
ปลุกโป้นสิ
ไม่มีอะไรให้ปล้นเลยอะมีแต่อะไรไม่รู้นะดูดิ
เธอเรามีกุญแจอะเอากุญแจไปทำอะไร ทุกคนตามเรามา เราไปหาอุ้ย
ใครปิดประตูอัดหน้ากู
เฮ้ยโทษโทษโทษ เฮ้ยมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
เสียอะไรวะ เฮ้ยพี่เก้งจังขับ
แต่ว่าไฟดับแล้วย้ายที่เลย
พี่เก้งจังขับ แม่งเดอะแฟแม่งเอ็กซ์ลเล็ก
โคตรเก่ง
ดูดิตัวไม่มีออมบิทิกไหม
แต่ว่ามีวะ
ก็ไม่มีว่ะไปเถอะ
ตัวมันไอ้นี่หรือเปล่ามีล้อเลื่อนหรือเปล่าเห็นไหมตัวมันมีล้อเลื่อนบางทีอาจจะมีคนแบบแอบเข้ามาในนี้แล้วก็
มันมีคนกระโดดถีบอะ
อาจจะมีมดก็ได้
กระโดดถีบแบบแป้ง
มันมีคนแบบเป็นมด มดก็อาจจะเคลื่อนได้มด
อาจจะเป็นโจรแบบพวกเราก็ได้แล้วพวกเราก็เขาก็ถีบโมโหจัด
ไม่ได้
ปัน
เธอเราได้แล้วนะ
ฮะ
ฮะ
เราจะ
ฮะ
เฮ้ยพิมพ์ห้องนี้เปิดได้
เฮ้ย
พรุ่งนี้ก็เปิดได้ จะเอตัวเออุ้ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้อะไรอ่ะหุ่นอะไรอุ้ยมันมองเราทำไมอ่ะอุ้ย
เฮ้ย มันจะเล่นกูวะเนี่ย
อย่ามองอย่างนั้นสิเธออุ้ย
กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
กระทืบกระทืบกระทืบ
เมื่อกี้อันปันบอกว่าอะไรนะอะไรอะไรสุดท้ายสุดท้ายนะ
คือแม่ง
นี่มันน่ากลัว
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
เมื่อกี้อะไร
อุ้ย
เฮ้ยเงินเงินเงิน กูหยิบเลย
ทุกคนเก็บตรงนี้กันไปก็เดี๋ยวเราไปเก็บที่อื่นก่อน
โอ้เจ๊งกับกู
เฮ้ยเราเจอกุญแจ
เฮ้ยทุกคนไปไหนกันเรายิ่งกลัวอยู่ อย่าแกล้งเรานะ
เฮ้ยนี่ไงเงินเนี่ย เฮ้ยกุญแจเหรอ
เฮ้ย
รูมคีย์เหรอ
มาก
นั่นสิคืออะไรเราไม่รู้
เสียงอะไร
เสียงเราเฮ้ยทุกคนเราเจอกุญแจ
ก็กุญแจ
เฮ้ยเธอเราก็เกือบจะได้
ยกโทษให้เอ้ยเธอเราจะอ่านให้นะมันมีให้อ่านอยู่ยกโทษให้ฉันที่รักตอนนี้ฉันอยู่ฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้ฉันต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้ว
30,000 กันแล้ว
อ้าว
เฮ้ยทุกคน
คืออะไรทำอะไรเสร็จแล้ว
พิมพ์มาดู
เราเจอกุญแจ
ไม่ใช่
พิมพ์ เราก็เจอกุญแจ
ช่วยดูหน่อยว่าห้องไหนเรา
อันนี้ มีตังค์ด้วย
ห้อง นี้เปิดได้ปะ
เก็บตังค์กันก่อนดีกว่า
เก็บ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 
เอาผิด
อ้าวเฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้มันมีหุ่นตกลงมาเธอไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย
เห็น
ไม่เห็นอะ
อุ้ยเราเจออะไรบางอย่าง
โอ้ยเหี้ยกูเห็นแล้ว
คุณไม่ต้องการใช้ตอนนี้
เราก็จะ 30,000แล้วนะ
ตกใจหมด
คุณไม่ต้องการใช้มันตอนนี้หรอก
ตอนนี้ก็มีอยู่28,000เฮ้ยใครแม่งสร้างหุ่นกระบอกว่าแม่งเก่งชิบหายเลยหุ่นกระบอกแม่งขยับได้ด้วย
เออโคเทล
ฮั่นแน่
อันปันอยู่ดีๆอันปันก็ไอเนี้ย เมื่อกี้เราเห็นอันปันไอเนี้ย
ใครแม่งดับไฟวะ
ลอยได้
กูเหยียบแม่งเลย
เออขยันดับ
แม่งแอบมาดูกูนะกูตกใจหมด
เฮ้ยห้องนี้หรือเปล่า
กูงงว่ามันน่ากลัวตรงไหน
เอ้ยห้องนี้ เราเคยมาแล้ว
เฮ้ยเปิดดิ
เฮ้ยนี่ไง
เรามาดูห้องสีแดงกันไหม
เฮ้ย
อันนี้ห้องใคร
พี่มาจากไหนครับ
นี่เก็บให้หมดครับ
เฮ้ยเราเจอตังค์
เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันมีตา
เฮ้ยเราเจอด้วงทอง ฮะ
ทำไมครั้งนี้มันมีตาวะ
เธอเราเจอตังค์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยหาที่ซ่อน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 
ไม่มีหรอก
มึงจะซ่อนในนี้เหรอ
ไม่ใช่ มันหมายถึงหาดอุ้ยอันนี้คืออะไรมีคำว่าโอเพนด้วย
หาที่ซ่อนตังค์เราครบแล้ว
อุ้ย
เธอเขาบอกให้หาที่ซ่อน
มาจนได้ไอ้เหี้ย แอบแหละ
อะไรอ่ะ
จนได้เฮ้ยพี่เป็นตัวอะไรครับ มึงมา มึงมา
เฮ้ยเธอเขาให้หาที่ซ่อน
ขับไล่ปีศาจ
ไม่ใช่ ทุกคนตามเรามาอันปันเธอไปไหนเนี่ย
เฮ้ยพิมพ์เขาบอกให้หาที่ซ่อนเราต้องซ่อนมาซ่อนตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าให้หาที่ซ่อนเขาให้หาของที่ซ่อนไว้ อันปันมาเร็วเขาบอกว่าให้ลงไปชั้นล่าง
ขับวิญญาณไล่ขับไล่ปีศาจ
พิมพ์เรากลัว
มึงมาเลย
อันปันไม่ต้องห่วง
มึงมากูอยู่หลังสุด เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูถีบรถตกลงเลยไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
มึงมากูเหยียบหมดเลย
ใส่หมดเลย
กูไม่สนลงไป
สามตกแม่งเลย
บัดเบาสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ ไหนมึงอยู่ไหน
เอออย่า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  อุ้ย
เฮ้ยกูตกใจหุ่น
ไม่ใช่
ยืนท่าเซ็กซี่
ยิง
อ้าวไม่มีอันนั้นหรอ
เดี๋ยวคือเราต้องไปตรง
ไปเร็ว
แล้วแทนที่มึงจะเปิดไฟฉายช่วยกูเนาะ
อุ้ยทำไมห้องนี้มันเปิดอ่ะ
เอ้าเข้าไปดิ โอ้ยกูตกใจหมดไอ้เหี้ยอะไรวะ
อันปันอันปันมันจะเข้ามาอันปันอะ
เฮ้ยหน้าจอดำมืดทุกสื่อเลย
มันรักอันปันอะ
เนี่ยวะ
เฮ้ยเธอเราด้วย
ไฟก็ไม่เปิดไอ้เหี้ย
รอด้วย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 ไม่มีอะไรเลย
ทำไมกูรู้สึกไม่ตกใจอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรใส่กู
อีมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้แบบ
เมื่อกี้ไม่เห็นละไอตัวคานมาหาเนี่ย
ไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยกูมืดตื้อๆเลย
เออ
โอ้ย โอ้ยมันทำอะไรกับเมียมันอะ เฮ้ยมึงทำอะไรกับเมียมึงเนี่ย
จริง
เฮ้ยกูแจ้งตำรวจนะ
ห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมันฆ่าเมียมันเหรอ
มึงทำอะไรกับเมีย มึงทำอย่างนี้ทำไมวะเพื่อน ชิบหายแล้วซ่อมยังไงวะเนี่ยกูซ่อมมั่ว กูเปิดไงเปิดแล้วกูปิดเปิดแล้วกูปิด
มันบอกว่าให้หาฟิวเออเมื่อเราเห็นฟิวอะไรไม่รู้ว่าอยู่ตรงข้างบนอะ
เอามึงก็ไปเอาดิ
ใช่ปะวะ ไม่
เพื่อพิมพ์อะไร
เราไม่แน่ใจ ทุกคนต้องไปกับเรา
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่มาตอนไหนเนี่ย
โอ้ไม่มีใครมากับเราเลยมาเร็ว
พิมพ์แล้วหาเธอไม่เจอเรากลัว
นี่ไงมันก็เปิดไฟได้นี่หว่า
ไอ้ควาย
อีดูเพื่อโอพิมพ์อีก
เอามันเปิดไฟไม่ได้นี่หว่าเป็นไฟดับ เราจำทางไม่ได้อะทางนี้ปะวะ
อ้าว
แป๊บนะแต่เราจำได้ว่ามันมี ทางนี้หรือเปล่า
เออเรากลัว
เอาไม่ใช่
เราด้วยเราด้วย
อัน
เฮ้ยตกใจนะพิมพ์ เฮ้ยใจจะวาย
เห็นไหมบอกแล้วตกใจหน้ามึงอะ
เอาไม่ใช่ทางตันนี่ว่าเอ้ยมีเอาไม่ใช่ทางตัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
รู้ว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
มาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ตกใจ
โวยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่าใช่แน่นอนไอ้เหี้ยมันตามหลังกูมาแน่
สิ
พี่ยืนทำไม ไม่ได้บอกให้ยืน
พี่เมื่อยป่ะครับ
เออมีมือบ้างอุ้ย นี่ป่ะ
โอ้ยเหี้ยมันตามหลัง
เออได้แหละ เป็นอะไรอ่ะ
เออพี่เลย
ไอ้เหี้ยนี่มันตามหลังเนี่ย ข่วยเหอะ
ไปเล่นแมพนี้เสร็จแล้วเตรียมนอนเลยนอนไม่กิน
ขาป่ะขาซ้ายป่ะ
อ้าวไม่ดีตรงที่ว่ามันช้านั้น
มันตามกูกูรู้สึกไม่เป็นส่วนตัว
ใช่
เอาเราไปก่อน
เดินคุกคามครับพี่ นี่คืออะไร นี่คืออะไร
เล่นเถอะพิมพ์เร็ว
มันคือการปิดฝา ปิดฝาห้องนี้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เห็นซ่อมไฟได้เลย แล้วก็มีหุ่นโรคจิตตามตูดกูมาเนี่ย
เออ มีปะเนี่ยมันมาปะเนี่ย
มาเหี้ย
มาแล้วเดี๋ยวมันก็มา
เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรช็อตเหี้ย
ลืมใส่ฟิว
เอ้า เฮ้ย
มันอะเห็นไหม
ปัญญาอ่อนแล้วกูเหยียบด้วย
คุกคาม
กูเหยียบด้วยมึงตามกูมาเหรอมึงโรคจิตมึงโรคจิต โรคจิตเหรอ มึงเป็นไรมึงถือมีดเหรอมึงถือมีดทำไมเดี๋ยวกูเอามีดฟันหัวมึงอะ
เทียบพูดคำหยาบเลือกเป็นก็เยอะ
เฮ้ยเราลองกลับไปที่ไอ้นี้อุ้ย
อะไรวะมึงตกใจอะไร
เธอเราลองกลับไปที่แล้วกลับไปที่ห้องเมียของคนที่คนไอเนี่ยป่ะไอหุ่นชุดแดง
เอาดิ เออใครปิดวะไอ้เหี้ย
เปิดตรงนี้ <laughs> ผีปิดน้อง ไม่แล้วเราต้องไปไหนต่อ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไอ้สัตว์หลังๆเริ่มน่ากลัวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ฟิน
ย
the key เหรอหา key เหรอหากุญแจเหรอ
หาขี้หาขี้ เนี่ยว่าห้องมันอยู่ไหนเอาห้องมันอยู่นี่
มันจะมีตัวตามหลังเรา
เฮ้ยเขาเปลี่ยนที่
เออนี่ไงรูปมัน รู้แหละทำไมมันชอบชี้มือ
เฮ้ย เฮ้ย มึงตามกูมาปะเนี่ย
อะไร <laughs> อะไรเราต้องหาอะไร
เฮ้ย
เอาอะไร
ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเธอขับรถฉันบ้าสิต้องการให้ฉันทำตุ๊กตาให้มากขึ้นวันหนึ่งฉันไม่สามารถเอามัน
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย
และฉันวางยาพิษ
เฮ้ย ไอพิมพ์
หนูลงในอาหารกลางวันของเธอแล้ว
ไอพิมพ์มาอยู่หน้าประตูอะ
อะไร อุ้ยอุ้ยพี่มาอย่างนี้ก็หลอนนะ
เฮ้ยแต่ปกติมึงต้องมาตอนไฟดับไม่ใช่เหรอ
อุ้ยขอร้องออกเถอะกลับกันเถอะทุกคน
ไม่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 
ขอร้องไม่ไหวละ
no เราจะยังไม่ยอมแพ้
no I don't เลย
เอ๊ะจะโทรไปหาใครได้ปะเนี่ย
เอาจริงๆนะไม่ไหวตั้งแต่อ่านจดหมายไอ้เนี่ยฆ่าฉันฆ่าภรรยาของฉันอะ
ช่างไม่เหอะ อย่างนั้นมันก็มีไอ้โรคจิตตามหลังเรามาเป็นเพื่อนเราเนี่ย
เออรู้อยากรู้ว่ามันชี้อะไรวะ
มันทำหน้าท่าเซ็กซี่อ๋อไอ้ตัวนี้ที่มันทำท่าเซ็กซี่อ่ะแล้วมันกูว่าไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย
มันชี้อะไร
โชคดีมันตามแล้ว
ไปไหนก่อน
เอ้าอะไรวะ อ๋อผู้ชายกำลังโดนลุมสกรรม
โดนลุมหุ่น
ตอนนี้กูมาอยู่ในห้องอะไรสักอย่าง เอ้าแล้วทำไมหุ่นในนี่ขยับไปทำห้องอะ เอ้าแล้วนี่มาจากไหนเนี่ย
ลูกพิมพ์น่าจะโดนสาย
อุ้ย
ตกใจหมดเลยพิมพ์
ไอพี่มันจะปิดทำไมเนี่ย
พิมพ์ที่หลังอย่าทำอย่าเอาหน้าอย่างนี้มาฉันหาเล่นนะ ตกใจนะ ตกใจนะ ตกใจมาก
เดี๋ยวกูดูการขยับเขยื้อนของบอทเทียนนั่นก่อน
เฮ้ยเราจะเสร็จภารกิจแล้วมั้ง
โอ้ย
ใจผิด
อ๋อภรรยามัน กูว่าภรรยามันน่าจะเป็นนักกันนั้นว่านักปั้นหุ่นอะ
เออ แล้วมันปั้นหุ่นไม่พอเลยเปล่า
โอ้โหมันปั้นหุ่นเต็มตัวเต็มบ้าน
เอ้ยมันทำอะไรอ่ะ
บางตัวไม่เดินได้ด้วย
เออ
เอามันยัดใส่กองไฟเลยวะ
เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ
เออเอาปะเอาปะเอาปะ เออ
โอ้โหแม่งตัวหนักมากเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรให้กดตรงนี้ไม่รู้
ฮะ
เออใช่ไหม
เดี๋ยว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 
มันมีอะไรให้กด
เออว่ะ กูพยายามกด
แล้วกดแล้วไงต่อ
มันเป็นไฟนี่ว่ะ
เออมันใส่เหรอ
เออว่ะ นี่ไง ไฟแล้วมันก็จะมีกุญแจเอาไว้เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่
อ๋อมันคือกุญแจตู้
กุญแจเซฟอ๋อ
มึงวาร์ปมา
เซฟ
ตู้เซฟห้องนอนห้องนอน
เลยเหรอ มึงวาร์ปมาเลยเหรอ
ไม่ใช่นั่นมันห้องน้ำอันปัน
<coughs> เออห้องตู้เซฟมันนั้นไงที่พิมเจออะ
ฮะ
ตู้เซฟในห้องนอน
<coughs> กูเหนื่อยว่ะ
นี่ไงห้องนอน
ห้องนี้ ห้องนี้คือห้องนอน
เออ
ที่หลังม่านเปิด
แจตู้เซฟ
นี่แหละตู้เซฟอะ
เอ้า
ทำการขโมย
อุ้ย
ขอให้ไปหาตู้เอ้ย
เออจริงว่ะอุ้ย
เหี้ยนี่
อุ้ย
อุ้ยเงินไอ้เหี้ยเงิน
ตู้เจอตู้
เงินมึงไม่ต้องมาเอากูไม่แบ่ง
นี่มานี่
กูเอาเลย
เฮ้ยมันมีค้ำอยู่ข้างหลังเดี๋ยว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 ทำเอง
กูกำลังคว้าเงินก้อนโตอยู่ มับเรียบร้อย เป็นไงล่ะมึง
ชั้นใต้ดิน
150,000เป็นของกู เป็นไง
มันบอกว่าอะไรอยู่ข้างทางเข้าเหรอ
หาทางออก
หาทางออก
ครั้งนี้กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน พิมพ์ไปชั้นใต้ดิน
มึงบ้าหรือเปล่าทางออกชั้นใต้ดินมึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยมันออกได้นะปุ๊บ นี่ไงมานี่มานี่ พิมพ์ไปไหนอะใต้ดินอยู่นี่
กูเสี่ยวมันวับมาหากูชิบหายเอ้าทำไมเป็นคนละทางกันนะ
ไม่ใช่
มันวับมา
ฮะ
มันวับมา
อุ้ย
มึงมาอีกแล้วนะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ทาง
มึงนี่วาร์ปเก่งจริงๆ
อุ้ยนี่ไง
กูเสี่ยวตูด
เขาบอกว่ามันน่ากลัวก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะยกเว้น อย่าพูด
มันบอกว่าถ้าเดินมาตรงนี้มันจะมีตรงนี้แล้วก็เดินเลี้ยวไปตรงนี้
หาทางออกอะ
นี่เหรอ
เอ้ย
ใช่
นี่นี่ปะ
แสงทอง
เฮ้ย อย่าวาร์ปมาหากู กูกลัวแล้ว แต่150,000เป็นของกู
<laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่150,000มัน1,500,000
โอ้ยไอ้เหี้ย ตังค์มึงเยอะจังวะ หายแล้วไง เฮ้ยพ่อมึง
ตามมาปะวะ
ตามดิ
จริงไหมอะ
ไปเดินหนีเลย
ลองตามเสียงไฟดู
ไปเดินโง่ๆเลย ตันไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตาม
เมื่อเราตาย
เฮ้ย เราเดินสะดุดอ้าวเธอเกินใหม่ปะ
เราเปล่า ไม่เกินใหม่เราตายละ
จริงปะ
เรียบร้อยกู
เราอยู่
ไม่นะ 1,500,000กู
ไม่
เฮ้ยกูเกิดใหม่
หน้าจอมืดมากเลยใช่ไหม
เฮ้ยไอ้รามอยู่กับกู
เกิดใหม่ปะ ทุกคนทำไงดีเราไม่ได้
ฟุกหน้าจอเธอดำปะ ฟุกฟุก
นี่ไง
พิมพ์ และอันปาล่ะ
เฮ้ยไม่
อันปันมาเร็ว
เฮียนี่มันคานตาม
ไม่ใครเลย
โอเคเราตายยอมตาย ตาย เดี๋ยวทุกคนมาเจอกันที่ จุดเกิด
1,500,000เป็นของกูไอตัวเหี้ยอย่าตามกูมาอย่าคานตามกูมา
เฮ้ยเราหาของไม่เจอเลย
อันปันก็เปิดไฟ
มึงมา
อันปันตามลงมา
ปีศาจไล่ขับไล่ปีศาจมึงออกไป อย่า อย่า มึงทำเพื่ออะไร
<laughs>
ตาย
ไอ้ฟุก
มันบังคับให้กูเกิดอีกแล้ว กูออกแล้วไอ้เหี้ย
พิมพ์พิมพ์แล้วพิมพ์
สวัสดีค่ะเอ้ยฟุกอย่าออกดี
โอเคครับ กูออกมาแล้วอ่ะกูไม่รู้
พิมพ์มันมาฆ่าเราแล้วขอให้โชคดีนะพิมพ์
โอเคค่
ไม
ลิปขอเพียงจบเพียงเท่านี้เพราะเล่น และ1,500,000ก็ไม่ได้เป็นของกูด้วย
เพราะว่า แล้ว
เดี๋ยวเธอรอดูเราก่อนได้ไหม
เราดูไม่ได้เราออกมาแล้ว
ได้ พิมพ์เราไม่ไหวละ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม
ตั้งแต่
ฝากติดตามฝากติดตามฝากติดตามด้วยกูสารเล่นเกมขนาดนี้ มึงติดตามกูด้วยติดตาม
ขอเล่นเกม